ป๊าดแมวตัวบักใหญ่เลยพี่น้องละเบิ่งแมวบ้านย่าน่ะฮัลโหล Oh, he out. Yeah?
You see his house?
No, I don't see his house yet.
Yeah.
Oh.
Go outside and look.
Yeah. ย่าว่าไปข้างนอก
Open the door.
Yeah, I know. ไปเบิ่งเด้อพี่น้องวันนี้ว้ายตัวนี้ก็อยู่นี่เมียวฮัลโหล You don't scare anymore, yeah? เมียวเมียวเมียวมื้อนี้ให้บายเด้อพี่น้อง นี่ละเบิ่งแมวตัวนี้ออกข้างนอกบ่ได้เด้อจ้านี่คันออกข้างนอกปุ๊บ ดีบ่ดีหายเลยจ้าเพอบ่เคยออกข้างนอกจักเที่ยนี่ละเบิ่งวันเกิดอัน2มื้อที่แล้วเด้อจ้านี่นี่ตัวนี้ บักรอเลยพี่น้องจ้าเอ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับแล้วเบิ่งเฮียนเพิ่นพี่น้อง เบิ่งย่าเฮ็ดเฮียนน้อยให้นี่เฮียนยามมื้อแลงเพิ่นสิออกมานอนหม้องนี้แล้วก็ขึ้นบันไดไต่เล่นนี่บ่เคยออกข้างนอกจักเที่ยเด้อจ้านี่แมวตัวนี้จ้าเอ๊ะจ้าแมวตัวนี้สิอยู่แต่ในบ้านย่านี่เวลาเปิดประตูนี่สิปิดประตูตลอดเลย เปิดบ่ได้เลยจ้าย้านแมวแล่นออกข้างนอกนี่นี่ล่ะจ้าพี่น้องสวัสดีครับเมียวเมียวสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วลูกสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมรอบ่ครับ ผมรอบ่ย่าคือจังมาแพงคักแท้ก็ย้อนแม่นเพิ่นแพงล่ะพี่น้องมันงามแพงคักแพงแน่ปานแก้วตาดวงใจเด้อนี่ย่าฮักบักคักเลยจ้านี่ยุงไม่ให้ไต่ไรบ่ให้ตอมเลยเด้อจ้าแมวน้อยตัวนี้ปุ่นน่ะเอ้ยบักรอเลยพี่น้องเอ้ยหัวตาสิเคยเห็นมื้อนี้ก็อีกตามเคยละจ้ามื้อนี้ก็มาทำความสะอาดอันสวนซอยหญ้าเนาะมีฮอดอันบาดาลแม่พี่น้องหนูก็อันลืมเบิ่งแม่นี่บาดาลบ้านเขาเจ้าแม่นี่แม่นี่นี่เขาเจ้าสิโยกโยกน้ำหม้องนี้นี่บาดาลมีหญ้าตั๊กแตนพร้อมเด้อจ้านี่นี่ย่าว่ากินได้เด้อทิมมี่กันเธออยากกินเธอก็เก็บเอามากินเลยอันเอาไปลวกกินกับน้ำพริกว่าซั่นย่าว่านี่จ้าหญ้าตั๊กแตนมันนี่ลืมเบิ่งอันว่าต้นอันนี้เป็นหนามนี่หนามบักแข็งเลยจ้าบ่ฮู้จักจะว่าฮ้องเอะบัดนึงนี่พี่น้องหญ้าตั๊กแตนจ้านี่ เอาไปปลูกไว้หลังบ้านก็ได้เด้อจ้านี่ ปลูกไว้ถ้ากินแล้วมันก็ขึ้นเอง ดอกไม้มันสิกลิ่นหอมเลยเด้อจ้านี่ ดอกมันน่ะ นี่ โอ้ย ต้นอันนี้บ่ได้แท้เป็นหนามเด้อจ้านี่ สวัสดีครับ บัดนี้เพิ่นอยู่นี่แล้วพี่น้อง ละเบิ่ง เอาบายบายก่อนครับ บายบาย บายบายก่อนลูก บายบาย พุ้นพี่น้องเพิ่นอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิไปมาเล่นกับอันแมวซะก่อน จั่งสิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาหาย่าอีกตามเคยละจ้า ย่าก็เฮ็ดกาแฟให้กิน ซื้อพิซซ่ามาให้จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ทุกกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ